สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง ตกแฮง โอ้ น้ำจนไหลเนาะ เบิ่ง ทางเพิ่งแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปียกอีกละนะ ข้าวสุกข้าวก็เต็มอยู่เนาะ เบิ่งนะ ตกแฮงอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตกหนักอยู่เนาะ แต่มื้อเช้านี้ตกพอดีปอยๆ นึกว่าสิบ่ตกอีกเนาะ มาบัดนี้ โอ้ ฝนตกแฮงหลาย มื้อเช้านี้บ่คิดว่ามันสิตกแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกแค่ฝอยๆ กะแดดแน่ แบบบดแน่ซี้ คนก็เลยเกี่ยวข้าวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาบ่าวเตียงทอง Channel เนาะ มื้อนี้เพิ่นจ้างกะค่อนข้างจะหลายคน ประมาณ 20 คนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งคนไปซอย ทั้งคนไปรับจ้างเนาะ ค่อนข้างสิหลายคน เพิ่นก็เกี่ยวได้หลายเนาะ แต่กะฝนตกฮำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวทั้งฝนตกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง กะตอนนี้ก็เพิ่งสิ 3 โมงหน่อยๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ต้องขึ้น เพราะว่าถ้าสิเกี่ยวไปหลายเพิ่นก็อาจสิเก็บบ่ไหวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันหลาย นาเพิ่นก็พู้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง สังกะสีขาวๆ นั่นแหละ นาบ่าวเตียงทอง Channel เนาะ พู้น เถียงขาวๆ พู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง พู้น อันที่มีต้นมะพร้าวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง คือเถียงนาบ่าวเตียงทอง Channel เนาะ ตอนนี้สาวทองก็ถ่ายอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง เฮือนเจ้าของพู้นแหละ นาเพิ่นก็นั่นแหละ เถียงเพิ่นมีต้นมะพร้าวพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้คนก็ขึ้นเบิดแหละ สาวทองซุมมาเนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็ มันบ่หยุดแม่ ตกแฮงอีหลี แฮงหลายฝน ทางก็เปื้อนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางใกล้ๆ สิแห้งแล้วมาเปียกมาแฉะอีกเนาะ โอ้ สาวทองบ่มักเลยพ่อแม่พี่น้อง เปื้อนหลาย บ่ฮู้ว่าสิรินฮอดไส รินฮอดมื้ออื่นบ่ หรือว่ามื้อใดเนาะ ทางไปทางมามันก็ยากพ่อแม่พี่น้อง มันแบบ รถสิเข้าเฮือนก็ยากพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเปื้อน แล้วมันเป็นขี้ดินโลม เป็นตะลุกเป็นหยังซี้นะพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันก็โลม มันหยัง แล้วรถก็เข้าบ่ได้เนาะ มันก็สิลำบาก ลำบากหลายพ่อแม่พี่น้อง ลำบากกับการแบบสิเข้าเฮือนเข้าหยังก็เข้าบ่ได้เนาะ แต่ ถ้ามันหยุดแหละ มื้ออื่นมันแดด มันก็อาจสิแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่อันนี้สาวทองว่ามันบ่แห้งแน่นอน ถ้ามันสิรินไปจั่งซี้ตลอดเนาะ เทิงฟ้าก็มืด มืดเลยพ่อแม่พี่น้อง มืดหลาย แต่สาวทองว่าคือสิตกหนักอยู่ เพราะว่าเทิงฟ้ามันบ่แจ้งเลยเนาะ มันมืดตึ๊ดตื๋อเลยพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสุกก็หลายพุ้น อยู่ท่งพุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาบ่าวเตียงก็ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นจ้างมื้อแรกเนาะ กับข้าวล็อตที่สองเพิ่น แต่สาวทองเพิ่งเกี่ยวไปมื้อวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวไปมื้อวาน แต่มื้อนี้สาวทองก็บ่ได้ไป ให้ป้ากับลุงกับน้องชายเนาะ น้องชายเพิ่นไป ตอนแรกสาวทองก็ว่าสิไป แต่ว่าน้องชายว่าบ่ไปก็อย่า เดี๋ยวเพิ่นไปเองเนาะ ก็เลยให้เพิ่นไปแต่เช้าพุ้น แต่บ่ฮู้ว่าเก็บทันหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าไปฮอดแล้วลงไปเก็บ ไปมัดไปเก็บก็อาจสิทันพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแบบรอตอนเย็นตอนหยังอะ อาจสิบ่ทัน อาจสิเก็บบ่ทันเนาะ แต่ว่าสาวทองจ้างคนเกี่ยวมื้อวานนี่ก็นาประมาณ 10 ไร่น้อยพ่อแม่เนาะ 10 ไร่น้อยก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ ถ้าเพิ่นขนแต่เช้าก็อาจสิแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอาจสิแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นรอว่าตอนแลงจั่งสิขนอีหยังซี้ก็คือสิเปียกฝนเรียบร้อยแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องชายก็ยังบ่ได้กลับมาเนาะ มื้อเช้านี้เฮาก็ว่าเฮาสิไปอยู่พ่อแม่พี่น้อง ว่าสิให้น้องชายนะขับรถจักรให้เนาะ เพราะว่าสาวทองบ่กล้าขับนำคันนาพ่อแม่พี่น้อง ย้านตกคันนาเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวเพิ่นไปเองเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ไป เฮาก็เลยอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลยให้น้องเป็นตัวแทน เฮาก็เลยให้น้องไปเนาะ ไปซอยป้ากับลุงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้คนก็ขึ้นไปพักอยู่เถียงแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนที่มาเกี่ยวข้าวนาบ่าวเตียงทองแชนแนลเนาะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นแล้ว เพราะว่าฝนตกแฮง แต่ตอนนี้ก็เริ่มเบาๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็อยากให้มันเซาคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันเปื้อนทางเข้าเฮือนสาวทองเนาะ มันเปื้อนแฮง มันเป็นแบบดินดาก แล้วก็เวลารถแล่นรถหยังซี้นะพ่อแม่พี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์อิหยัง คนมาแต่ไร่แต่นาซี้เนาะ เขาก็สิมาต้นหน้าเฮือนสาวทองอยู่เนาะ เว้นขี้ตมหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็รถบ่าวยาวเพิ่นก็สิเข้ามาบ่ได้ เพราะว่ามันเปื้อนแล้วแบบมันเป็นขี้ดินมื่นพ่อแม่พี่น้อง เป็นแบบ มันมื่นหัวหญ้านะพ่อแม่พี่น้อง รถมันก็สิไปบ่ได้เนาะ แบบมันก็เป็นตะลุกเป็น เป็นขี้ดินโลมอีหยังซี้นะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิเข้ายากเนาะ เฮากะเพิ่งสิได้เข้ามาอยู่ เอาเข้ามาเฮือนเจ้าของได้กะประมาณ 4-5 มื้อเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกลงมาอีกมื้อนี้ เพิ่นก็ต้องไปจอดพุ้นแหละ เฮือนบ่าวเตียงทอง Channel อีกพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกลับมาบ่ หรือว่าเพิ่นสิไป เพิ่นขึ้นทางเซโปนหรือบ่ หรือว่าเพิ่นบ่ได้ไป หรือว่าเพิ่นไปเนาะ สาวทองก็บ่ฮู้ ถ้าบ่ได้ไปกะตอนแลงกะเพิ่นอาจสิกลับมาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจอดอยู่เฮือนบ่ได้กะคือสิเข้ามาบ่ได้เนาะ ฝนมันตก อาจสิไปจอดอยู่เฮือนบ่าวเตียงทอง Channel พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะว่าสิหยุดแล้ว มันกะยังตกมาอีกพ่อแม่พี่น้อง พอดีเนาะ ตกแบบหดผักให้สาวทองเลยนะ ดีสาวทองบ่ได้หดมื้อนี้ ตอนแรกว่าตอนแลงสาวทองสิหดเนาะ พอดีฝนตกใส่อย่างแฮงเลยพ่อแม่พี่น้อง เปียกเปียเนาะ โอ้ย มื้ออื่นซ้ำเพิ่นสิเก็บข้าวเนาะ ฝน โอเคพ่อแม่พี่น้อง สาวทองกะมาถ่ายให้เบิ่ง ให้พ่อแม่เบิ่งเนาะว่าธรรมชาติ <laughs> มันเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแดด คิดสิตกกะตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง กราบคำว่าสบายดี